สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง เป็นหน่วยงานทางการศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบสี่ หมู่ สอง ถนนคีรีรัตยา ตำบลธงชัย อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน แปดสิบเจ็ด โรงเรียนในสี่อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองเพชรบุรี อำเภอเขาย้อย อำเภอบ้านแหลม และอำเภอหนองยาปร่อง มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดร้อยเอ็ด คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด คน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางสาววรรักษ์จันผา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวการดาดาราพันธ์ นางสาวชยานิต รัตนวรรณี วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ สร้างผู้เรียนมีคุณภาพ มีความสุข และมีสมรรถนะที่จำเป็นสู่สังคมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่านิยมองค์กร มีวินัย ใส่ใจบริการ ประสานสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง มีกลุ่มงานภายในองค์กรจำนวน เก้า กลุ่มงานกับ หนึ่ง หน่วย ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มอำนวยการ สอง กลุ่มนโยบายและแผน สาม กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สี่ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ห้า กลุ่มบริหารงานบุคคล หก กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา แปด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา เก้า หน่วยตรวจสอบภายใน และ สิบ กลุ่มกฎหมายและคดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการบริหารการศึกษาภายใต้กระบวนการ Six Steps of Quality Educational Management ประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ Plan การวางแผนการดำเนินงาน Organizing การจัดการองค์กร Directed การอำนวยการ การปฏิบัติงาน Coordinate การประสานงานระหว่างเครือข่าย Reflecting การติดตามผล การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการสะท้อนคิด และ Inform การรายงานผล การสะท้อนกลับ และการเผยแพร่ โดยขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของต้นสังกัด ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารจัดการครอบคลุม สี่ เอ็ม ได้แก่ การบริหารคน งบประมาณ เครื่องมือ อุปกรณ์ และการบริหารจัดการ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ มุ่งเน้นการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดคุณภาพใน สี่ มิติ ได้แก่ Student Quality คุณภาพของผู้เรียน Teachers Directors Quality คุณภาพครู และคุณภาพผู้บริหาร Schools Quality คุณภาพของสถานศึกษา Office Quality สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีคุณภาพ มีการกำหนดจุดเน้นที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วย เก้า จุดเน้น จุดเน้นและแนวทางการพัฒนาการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง จุดเน้นที่หนึ่ง น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ จุดเน้นที่สอง พัฒนาหลักสูตร เพิ่มผลสัมฤทธิ์ จุดเน้นที่สาม คิดคำนวณอ่านเขียน จุดเน้นที่สี่ โรงเรียนมีคุณภาพ ปลอดภัย น่าอยู่ จุดเน้นที่ห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพ มีคุณธรรม จุดเน้นที่หก สร้างนวัตกรรม เทคโนโลยี และการวิจัย จุดเน้นที่เจ็ด นิเทศภายใน และสร้างเครือข่ายทางการศึกษา จุดเน้นที่แปด พัฒนาระบบประกันคุณภาพ และจุดเน้นที่ เก้า ขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสู่การมีจรณทักษะ ผลการดำเนินงาน ด้านผู้เรียน Student Quality หนึ่ง ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสามหนึ่ง ด้านการเขียน ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสามสอง สอง ผู้เรียนมีความสามารถทางวิชาการตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง สาม ผู้เรียนมีทักษะชีวิต และทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งเสริมให้มีการดำเนินงาน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ที่ได้รับการพัฒนาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าเก้า สี่ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยที่ สี่สิบหกจุดศูนย์สี่ ซึ่งสูงกว่าระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับประเทศ มีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อยในวิชาคณิตศาสตร์จำนวน สามสิบสี่ คน มีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อย สอง วิชา ได้แก่วิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษจำนวน สาม คน และได้คะแนนเต็มร้อยในวิชาวิทยาศาสตร์จำนวน หนึ่ง คน ห้า ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยรวม สอง ด้านที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าแปด ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ มีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อยจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน หก ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยรวม สอง ด้านที่ แปดสิบหกจุดหนึ่งสี่ ซึ่งสูงกว่าทุกระดับ
ในวันหยุดพี่พาฉันไปตลาดที่มีผู้คน
เจ็ด นักเรียนได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานระดับประเทศ แปด นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับประเทศ ในการแข่งขันการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จากรายการ Thailand Academic Contest Thailand เก้า นักเรียนได้รับรางวัลระดับนานาชาติ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภท Friendship รุ่นอายุไม่เกิน แปด ปี สาย C การแข่งขันหมากล้อม รายการศรีราชา โกบุรพาแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ สิบ รางวัลประกาศนียบัตรเหรียญทอง วิชาภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาตอนปลาย ในการแข่งขันทดสอบทักษะวิชาการระดับชาติ สวช เป็นต้น สอง ด้านครูและผู้บริหารสถานศึกษา Teachers Director Quality ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าสี่ ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาตามวิชาชีพอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น มีทักษะทางเทคโนโลยี มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ และเกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเก้าสี่ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกสี่ ได้รับการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning และการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เอาใจเป็นปืนคมยิง
ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดแปดหนึ่ง ได้รับการพัฒนาด้านการออกแบบและการสร้างนวัตกรรม โดยใช้กระบวนการวิจัย เพื่อเป็นฐานในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาตนเอง ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสี่หก มีความรู้ความเข้าใจในระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และนำสู่การปฏิบัติได้ตามมาตรฐาน ร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสี่ มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการนิเทศภายใน ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกหก มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการ พี แอล ซี และนำมาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
อย่างของป สี่ ก็ให้แค่คำคล้องจองนี้อย่างอันนี้ของปป หกก็จะเป็นทบทวน
สาม ด้านสถานศึกษา School Quality สถานศึกษาร้อยละร้อย มีกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตามมาตรฐานการจัดการศึกษา โดยมีการนำระบบประกันคุณภาพไปใช้ในสถานศึกษา คิดเป็นร้อยละร้อย สถานศึกษานำระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษามาดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์
สมรรถนะผลลัพธ์ผู้เรียนที่ภายนอกต้องการเนี่ยมีห้าสมรรถนะก็คือ
ผลการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษารอบ ห้า ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบสอง โรงเรียน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง จำนวน ยี่สิบสาม โรงเรียน รวม สามสิบห้า โรงเรียน มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษา เป็นไปตามมาตรฐาน คิดเป็นร้อยละร้อย โดยมีผลการประเมินในระดับดีเลิศขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หกสิบ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดหกศูนย์ ในระดับปฐมวัย โรงเรียนมีนวัตกรรมทางการศึกษาที่สามารถตอบสนองการแก้ไขปัญหา และข้อจำกัดในการจัดการศึกษาได้อย่างเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด และมีการนำกระบวนการวิจัยไปใช้ในการปรับปรุง และพัฒนาการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ร้อยละร้อยของสถานศึกษามีระบบนิเวศภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน มีการใช้กระบวนการ พี แอล ซี มาแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
สัตว์ทะเลน่ารัก เด็กๆมักจะอยากจะเห็น
สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม จำนวน สาม โรงเรียน และระดับชมเชย จำนวน หนึ่ง โรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สอบหนึ่งทดสอบหนึ่ง
สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับจังหวัด สี่ ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา Office Quality สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหาความต้องการในการบริหารและการจัดการศึกษา และนำแผนปฏิบัติการประจำปีไปใช้ตามวัตถุประสงค์ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด มีผลการปฏิบัติที่ดี โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการและบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการใช้กระบวนการวิจัยในการปฏิบัติงาน และมีการจัดทำวิจัยและนวัตกรรมในการดำเนินงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อดิจิทัล ระดับทองจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลต้นแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี เหรียญทองแดงระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลองค์กรคุณธรรมจากวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี จากผลการดำเนินการที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการบริหารจัดการ และส่งเสริมการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดเพชรบุรี เป็นคนที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนสืบไป
ความเคารพ สวัสดีค่ะ
หนึ่งเพชร บุรีที่นี้ช่างมีคุณค่า พอหลวงท่านพัฒนา บ้านเรา เติบโตจนก้าวไกล เมืองเพชรบุรีดังเพชรเม็ดงามของไทย ไม่มีที่ไหน เหมือนบ้านเกิดเรา ที่นี้เมืองเพชรบุรี โอ้โอ้ โอ้